สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าวหนูจะสปอร์ตอีกแล้วเนี่ย บ้าบอคอกีฬามาแล้วค่ะ
ใส่จะชอบรายการสปอร์ตไลฟ์สไตล์มากกว่า
โอ๊ยตายแล้ว ตาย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 บ้าบอคอกีฬาจ้ามาแล้วจ้าเออ
นี่ วันนี้ผมกาแฟมาด้วยสีสันที่ร้อนแรงนะครับนี่
สดใส ปิ้งอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
นี่
บ้าบอคอกีฬานะ Facebook แล้วก็ YouTube อัมรินทร์ทีวีครับผม ใครเข้ามาแล้ว ฮัลโหลทักทาย say hi มาได้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย วันนี้เราแปลกนิดนึง เราก็มาอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ต้องเรียกว่าเป็นกีฬาได้ไหม
อืม
มีการแข่งขันหรือเปล่า คุณคุ้นว่าหนูว่ามีการแข่งขันนะ
เป็นเป็น มีมีมีแล้วจะว่าไปมันเป็นว่ามันเป็น
เออ
culture ที่มันเชื่อมโยงกันกับเรื่องของกีฬาได้ด้วยผ่านทางพวก music marketing อะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ อีเวนต์เนาะเพราะว่าบางอีเวนต์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับกีฬาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีบูธที่เป็นบูธดีเจที่เขาจะคอยมาเปิดแผ่น
ใช่
scratch แผ่นให้แบบเหมือนงานมีบรรยากาศที่แบบคึกคืนมากขึ้นเออ
ใช่ ไม่นานมาเนี้ยผมกาแฟเคยเล่าข่าวเรื่องของโบรมานะครับเปิดตัวสินค้าตอนค่ำๆแล้วก็จะมีรูปดีเจสองคนเนี่ยมาเปิดเพลง
ครับ อืมอืมอืม
scratch แผ่นเลือกสกอร์เลือก music วันนี้ผมกาแฟก็เลยไปเชิญนะครับดีเจเปอร์นพลิตพิสิทธิ์วานิชนะครับซึ่งเป็นดีเจชื่อดัง
ครับ ค่ะ
หน้าตาดีหุ่นดี
เออ
แห่งคลื่นเก้าสิบเก้า
ทำไมไม่ชวนเขามาที่สตูเลย
เขามีเมียแล้วเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องเช็คดูนะครับ
อ้าวเหรอ <laughs> เอาโถโถเอาแล้วก็แค่อยากจะเชิญเขามาที่สตูจะได้มาร่วมพูดคุยกันอ่ะแต่วันนี้พี่เปอร์ไม่ได้ว่างมาที่สตู
อ่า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 
แต่ว่าว่าง phone in มาร่วมพูดคุยกับเรา เดี๋ยววันนี้จะไปคุยกับพี่เปอร์กันนะว่า การเป็นดีเจไปตามอีเวนต์ scratch แผ่นแล้วเหมือนพี่เปอร์เนี่ยจะรับสอนด้วยถูกไหม
ที่สำคัญนะแฟร์
ทำไมคะ
ที่อิจฉาเปอร์มากเลยคือ
คือ
ถ้าดูใน Facebook ของเปอร์
ค่ะ
เปอร์สอนแล้วมีแต่ลูกศิษย์สาวๆ
อ๋อมีแต่สาวสาวสวยๆ
สวยๆเท่านั้นเลย
หรอ อันนี้อิจฉาแล้วแหละ
อ่ะ เอออิจฉาแล้วนะครับอ่ะน้องเปอร์มาแล้วครับสวัสดีครับน้องเปอร์
<laughs> สวัสดีค่ะพี่เปอร์
ไม่ได้มีแต่ผู้หญิงนะครับพี่
โอ้โห รีบ
ผู้ชาย
เนี่ย
แก้ตัวเลย
ก็มีเหมือนกัน
พี่เปอร์เขาแอบฟังเราอยู่ตรงนานแล้ว
รีบแก้ตัวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมบอก
สวัสดีนะครับสวัสดีนะ
โอ้
เดี๋ยวผม
ครับเปิด
พี่เปอร์สวัสดีค่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแนะนำ
นะครับ
ะ
ด้วยครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าใครสนใจงานของคุณเปอร์นะครับก็คือว่าคุณเปอร์เนี่ยเขาจะจัดรายการนะครับอยู่ที่คลื่นเก้าสิบเก้า เอฟ เอ็ม
ครับ
เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็เนื้อหาคอนเทนต์ที่เปอร์เขาโดดเด่นมากคือเรื่องของภาพยนตร์
อืม อ๋อเป็นสายภาพยนตร์ด้วย
นะครับ ใช่แต่การที่เขาจัดตัวเรื่องของหนังในบนวิทยุเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้คือพอไปตาม Facebook ของเปอร์นะครับเปอร์เนี่ยเขามีลูกศิษย์สาวๆสวยๆเป็นกองทัพ
ครับ พี่เปอร์แก้ข่าวเร็ว เร็วแก้ข่าวเร็วช่วงนี้ ยังไงคะ
ไม่คือจริงๆก็สอนผมสอนหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่เพียงแต่ว่าอาชีพดีเจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องๆผู้หญิงเนี่ยจะสนใจเยอะเป็นพิเศษครับ
อ่า
อ
อืมื เอางี้เริ่มถามเลยดีกว่าว่าพี่เปอร์เนี่ยเข้ามาในวงการการมาเป็นดีเจหรือว่ามาเริ่มสอนแบบเนี้ยคือทำไมถึงได้เข้ามาในวงการนี้
ม อ่ามี
ชื่นชอบอะไรเป็นอย่าง
คือจริงๆเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็คือเราเป็นคนที่ชอบฟังเพลงอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่ามีความสนใจในเรื่องของการแบบเอ๊ะเป็นดีเจเล่นเครื่องดีเจพวกนี้ตอนแรกเราก็ไม่รู้จักหรอกครับ
อืม
ก็เหมือนกับเห็นเขาเล่นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเล่นบ้าง
ค่ะ
มาเริ่มจริงๆมาเริ่มสนใจตั้งแต่แบบโอ้ย ก็เมื่อสักสิบปีที่แล้วแล้วครับ ก็เหมือนกับที่พวกไอ้ไอ้พวกเครื่องพวกเนี้ยมันเริ่มเข้ามานะฮะเราก็เลย
อืม
ค่ะ
แบบเริ่มสนใจที่อยากจะเล่นเป็นอะไรเงี้ยก็เลยไปหาไปลองเรียนดูครับ แล้วก็มาเป็นดีเจแต่พอมาช่วงเอ่อสามปีที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์โควิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
พวกผับเอยหรือร้านต่างๆเนี่ยอาชีพดีเจเนี่ยก็คือแทบจะตกงานหมดเลย
อืม
เราก็หลังจากที่เราเป็นดีเจมาเราก็ไม่มีที่ไปเปิดใช่ไหมฮะก็เลยรู้สึกว่าไอ้อย่างนั้นเราก็มาเป็นแบบเป็นครูสอนละกันไปก็คือแบบไปสอนตามบ้านสอนตามที่ต่างๆแทนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มมาผันตัวไปเองเป็นเป็นครูสอนดีเจแทนครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
อืม
เปอร์ครับคนที่มาเรียนเนี่ยครับมักจะอยู่ในวัยอายุประมาณสักเท่าไหร่มันมันจะมี scope ไหมว่า ยี่สิบถึงสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ มันจะมีอย่างนี้ไหม
จริงๆมันเริ่มได้หมดเลยครับตั้งแต่เด็กๆเลยก็ได้ครับหรือว่าหลายๆคนมองว่าเฮ้ยดีเจเนี่ยจะต้องแบบเออไปอยู่ตามผับจะต้องเอ่ออายุสิบแปดบวกขึ้นไปหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับแค่
เออ ค่ะ
อืม
แค่คุณเป็นคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการฟังเพลง
อืม
แล้วก็อยากจะเปิดเพลงให้กับให้กับใครฟังก็ได้ให้กับคนที่บ้านฟังให้กับเพื่อนๆฟังก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นดีเจเนี่ยมันสามารถเริ่มได้ตั้งแต่เป็นเด็กเลยก็ได้ครับ
อืม
ค่ะ อุ๊ย อันนี้หนูถามแบบไม่รู้เลยดีกว่า เพราะว่ามีช่วงหนึ่งเหมือนกัน เคยรู้สึกว่า เฮ้ย เราเห็นคนมาแบบ scratch แผ่นอะเท่
อ่า
มันยากไหม เพราะว่าไอ้แผงข้างหน้าที่ ที่เห็นปกติตามงานอะ มันดูแบบยั้วเยี้ย ๆ มากเลยอะ ความยากมันคืออะไรคะ?
ก็ เริ่มต้นเนี่ยการเป็นดีเจเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้เรื่องของการใช้งานเครื่องก่อนครับเหมือนเราเหมือนเราไปหัดขับรถนะครับเรียนขับรถอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเอ่อรถเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรที่ต้องควบคุมรถบ้างเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของเราก็คือการเป็นดีเจก็คือต้องเรียนรู้ว่าฟังก์ชันของเครื่องเนี่ยปุ่มไหนเปิดเพลงปุ่มไหนปรับเสียงลดเสียง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใส่เพลงเข้าไปยังไงเรียนรู้อุปกรณ์ก่อนครับก็ค่อยๆฝึกไปครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าผมกาแฟจะเป็นเอ่อเอ่อดีเจบ้างเนี่ยการจะพูดแทรกการจะ scratch แผ่นการจะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับลักษณะสไตล์ของแต่ละคนและจริงไหม
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
แล้วแต่ดิไซน์อืม
อืมอืม
ใช่
เออ
เพลงเพลงที่เปอร์เพลงที่เปอร์มักจะเลือกมามาใช้สอนสอนนะครับสอนเอ
ครั่บ
อ มักเป็นเพลงแนวไหนครับ
เป็นแนวชื่อว่า House Music ครับ
อ๋อ House Music อื
ครับ
House Music
ม
คือ อี ดี เอ็ม เนี่ยมันคือย่อมาจากเอ่อ Electronic Dance Music ครับก็คือ
อืมอืม
อืม
เป็นเพลงที่ถูกสังเคราะห์ด้วยด้วยด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยเครื่องแบบด้วยเครื่องเป็นเป็นเสียงสังเคราะห์ต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งเพลงแรกที่เอ่อแนวเพลงแรกที่เข้ามาใน อี ดี เอ็ม เนี่ยก็คือเพลง House Music ครับ
อื ม
House Music เนี่ยจะเป็นเพลงที่เป็นจังหวะฟังง่ายๆสบายๆครับไม่เร็วมากแล้วก็ไม่ได้เต้นอะไรมากมายครับคือเริ่มต้นเนี่ยคนที่เอ่อฟัง อี ดี เอ็ม เนี่ยหรือว่าเล่น อี ดี เอ็ม เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เริ่มจากเป็นแบบงานงานเต้นรำธรรมดาเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ค่อย เอ่อค่อยๆพัฒนาพัฒนามาพัฒนาการมาให้เป็นแบบว่าเริ่มแบบใส่จังหวะให้มันเต้นมากขึ้นให้มันเร็วขึ้นให้มันแรงขึ้นครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของ อี ดี เอ็ม เนี่ยเป็นเพียงแค่ดนตรีทำนองเพื่อใช้ในการเต้นรำเฉยๆครับ
อ๋อ
สมสมมติว่าแฟร์เขาออกรองเท้าวันหนึ่งในอนาคตชื่อว่า Fairy Sneaker แล้วมันดัง แล้วแฟร์เขาเปิดตัวถนนข้าวสาร
เออ ถนนข้าว
นะครับแล้วแล้วแล้วแฟร์เขาแล้วแฟร์เขาเชิญเปอร์ไป
ครับ
เปอร์จะเลือกเพลงแนวไหนในการเปิดตัว Fairy Sneaker
ที่ถนนข้าวสาร
ที่ถนนข้าวสารในเวลาค่ำคืน
อันนี้คือโจทย์อันนี้คือโจทย์ใช่ไหมอ๋อ
อ่าผมเริ่มจะ
โจทย์ยาก
โจทย์ยากว่ะ
ก็ต้องตีก็ต้อง
เอาไม่ไม่เอาฮิปฮอปหรอ
ต้องตี จริงๆต้องตีความก่อนว่าคือคือคือการเป็นดีเจเนี่ยเราก็ต้องมาตั้งตีความก่อนว่าเอ่อกลุ่มคนที่จะไปร่วมงานเนี่ยเป็นกลุ่มคนกลุ่มไหนเป็นวัยรุ่นไหมเป็นกลุ่มวัยทำงานไหม
อ่า อ๋อ
เป็นผู้ชายเป็นหลักหรือเปล่าหรือเป็นผู้หญิงเป็นหลักอะไรเงี้ยครับเพราะ
อุ้ยก็ต้องมีการทำ
มัน
ฉะนั้นถ้าเกิดผมฟังจากกลุ่มของของพี่เกียงมันเนี่ยก็เอ่อน้องน้องแฟร์นะฮะน่าจะแบบมีหนุ่มๆเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจ
การบ้านเนอะ ค่ะ อ๋อ
เยอะ
จะแบบ
อ๋อ
เออแบบหนุ่มๆเยอะก็อาจจะเน้นเน้นแนวไปทางแบบผู้ชายผู้ชายหน่อยเต้นเต้นหน่อยให้มันแบบว่าคึกคักหน่อยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะโอ้
โอ้ยอย่างนี้ถ้าเกิด
อุ้ยการการทำงานหนึ่งงานเนี่ยมันต้องมีการทำการบ้านเหมือนกันเนาะ
เอออย่างนี้แสดงว่า
อะไรอะไรยังไงคะ
ใช่ครับคือ
เปอร์ฟัง
คือการเป็นดีเจเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเราไปเปิดแบบเลือกเพลงอะไรไปเปิดเลยไม่ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นดีเจเนี่ยความยากของมันก็คือเราจะต้องตีโจทย์ก่อนครับว่าเอ่อผู้ว่าจ้างงานงานนั้นๆเนี่ยเอ่อเขาจ้างเราให้ไปทำอะไร
อืม
อ๋
ค่ะ
แล้วกลุ่มคนฟังเป็นใครเป็นเด็กไหมเป็นวัยรุ่นไหมเป็นผู้ใหญ่ไหมเพราะว่าแต่ละกลุ่มก็ฟังเพลงในลักษณะที่แตกต่างกันครับ
อ
อ๋อแล้วอย่างนี้
ผมบอกให้เลยน้องแฟร์
อ่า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 ค่ะค่ะ
เราสองคนคิดคำถามนี้มาจากบ้านนะครับถ้าเป็นแนวเจดโปรดิวเซอร์รายการเราหรือเป็นแนวไอ้ตั้มทีมงานรายการเรานะน่าจะเป็นพวก
ว่า ค่ะ
speed metal หมอลำอะ
speed metal หมอลำเราสามารถเอาเอาทุกอย่างมา adapt แบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้หมดเลยคือ
ได้หมดเลยเหรอ
คือมันขึ้นอยู่กับกลุ่มคนฟังเลยครับคือดีเจสามารถเปิดได้ทุกแนวอยู่แล้วก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มคนฟังสมมติว่าถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นวัยรุ่นมหาลัยช่วงนี้ฮิตเพลงแบบรังสิตมันร้ายอ้าวเราก็อาจจะแบบเปิดรังสิตมันร้ายให้เขาใช่ก็จะเป็นแบบแนวแนวนั้นให้เขาแบบ
อ๋อ ค่ะ อ๋อเพลงแบบแนว TikTok อ๋อ
เออแล้วแต่กลุ่มครับถ้าเป็นกลุ่มฝรั่งก็อาจจะแบบเป็นอีกแนวนึงเป็นสากลไปเลย
แล้วถ้าเป็นกลุ่มพี่เกียงอะคะพี่เปอร์
เปอร์ มีผลต่อการจัดรายการของเปอร์ในเก้าสิบเก้านะ
กลุ่มพี่เกียงเหรอฮะ
มึงฟังก่อนนะมีผลต่อการจัดรายการผมในเก้าสิบเก้านะ
กอรี่กอรี่แมนยูไนเต็ดครับพี่เกียง
อะไรนะอะไรนะพี่พี่เปอร์ว่าไงนะคะ
Glory Glory แมนยูไนเต็ดเลยฮะ
กอรี่กอรี่
โอ้
ตัวให้เลยฮะ
แมนยูไน
แอบลืมบอกแฟร์เปอร์เขาก็เปอร์เขาเป็นแฟนแมนยู
พี่เปอร์ที่เป็น อ๋อ
เป็นแฟนแมนยูเหมือนกันนะครับแล้วก็
โอเคโอเคแต่สงสัยเพลงที่พี่เปอร์เปิดน่าจะต้องเป็นเพลงเหมือนแบบว่าโศกโศกเศร้าๆนิด
แล้วน้องเปอร์เนี่ยครับผมเคยเจอคุณพ่อเขาที่พารากอนคุณพ่อน้องเปอร์เป็นคนที่เก่งเรื่องดนตรีมาก
อ๋อ
จึงไม่แปลกเลยว่าทำไมแหมลูกไม้เนี่ยหล่นอยู่โคนต้นนะครับ
อืม
เปอร์เท่าที่ผ่านมาเคยมีไหมว่าเปอร์ไปทำงานเชื่อมโยงเกี่ยวกับคนในวงการกีฬาเรื่องราวในวงการสปอร์ตมีบ้างไหม
อีเวนต์เหรอคะอีเวนต์สปอร์ต
อืม ยังไม่มีเลยฮะ
อ่าพวกอีเวนต์
อีเวนต์ถ้าถ้าเป็นอีเวนต์เนี่ยผมผมรับอยู่บ่อยๆอยู่แล้วครับแต่อาจจะแบบไม่ได้เน้นเป็นด้านกีฬา เออเป็นหลักเท่านั้นเองครับยังไม่ได้
อืม
อืม
เป็นกีฬาเป็นหลัก ใช่แต่เป็นพวกอีเวนต์เปิดตัวอย่างเงี้ยครับพวกเดี๋ยวนี้เนี่ยอีเวนต์พวกเปิดตัวสินค้าเปิดตัวแบบผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
มักจะเอ่อจ้างดีเจไปครับเพราะว่า
อืม
มันก็ช่วยแบบสร้างบรรยากาศให้มันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
อืม
อืม
อย่างงี้ถ้าสมมุติว่าหนูอยากได้แบบ jingle เข้าเพลงเอ่อบ้าบอคอลายอย่างเงี้ยอยากให้พี่เปอร์แบบว่ามาช่วย
อืม
mix ทำให้แบบเปิดรายการ
ก็ก็ทำได้ใช่ไหมอ่า
interlude นู่นนี่นั่นก็ทำได้เหมือนกัน
รายการบ้าๆบอ
ก็ก็ทำได้แต่ก็ต้องใช้เวลานะฮะ
ๆอ๋อ
อ๋อทุกอย่างต้องใช้เวลางานฝีมือไง
ก็ต้องมานั่งแบบดูว่าเอ๊ะแบบเอออยากได้ลักษณะแบบไหน
เปิดเปิด
อา
ก็ทำได้ครับ
ครับ
เปิดถ้าผมส่งแฟนหรือว่าคนที่เป็นผู้หญิงรุ่นรุ่นเดียวกับแฟร์ยี่สิบกว่านี้ไปเรียนอยากจะรู้ว่า ระยะเวลาในการเรียนเนี่ยมันจะประมาณนานแค่ไหนกี่ครั้ง เดือนหนึ่ง
จริงๆเนี่ยเรียนอ่ะไม่นานเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราจะต้องเรียนเรื่องของการ ใช้งานเครื่องแค่นั้นเองครับเราจะต้องมารู้จักว่าเครื่องดีเจเนี่ยมันมีอะไรบ้างและมันใช้งานยังไงแต่
ค่ะ
อืม
เอ่อสิ่งที่จะต้องไปฝึกซ้อมกันเอาเองนั่นก็คือเรื่องของประสบการณ์ครับ ประสบการณ์เนี่ยเราสอนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรียนเนี่ยไม่กี่ครั้งหรอกครับแต่เพียง
ครับ
อืม
แต่ว่า ขึ้นอยู่กับการฝึกของคุณแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่า
อืม
เออ ไปออกไปทำงานแล้วออกไปเปิดแล้วเนี่ยยังยังรู้สึกแบบไม่ไม่มั่นใจพอไม่แม่นพอก็ก็กลับมาเรียนใหม่ได้ครับมันเหมือนกับ
อ๋อ
เราตีกอล์ฟหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องคอยกลับมา
ค่ะ
drive กอล์ฟหรือกลับมาซ้อมอยู่ต่อเนื่องครับเพื่อ
กลับมาซ้อม อืม
เพื่อเพื่อจะได้แบบเปิดได้ทำได้อย่างเงี้ยครับ
อ
ค่ะ อย่างงี้นักเรียนที่อายุน้อยที่สุดของพี่เปอร์อายุประมาณเท่าไรคะ
ืม
หกขวบครับ
หกขวบ
หกขวบก็เริ่มเรียนแล้วเหรอ
หกขวบ
ใช่ครับ
โอ
เหรอ
ใช่ครั้บ
เจ๋งจังแล้วแล้ว
เพราะว่า
ค่ะ
น้องๆยุคใหม่ๆยุคนี้มันก็จะมีแบบสื่อโซเชียลที่เขาได้เห็นกันไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
TikTok Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเด็กๆก็
เออเขาก็อยากเป็นบ้าง
เขาก็จะได้แบบเขาก็จะเขาจะเขาจะผูกพันกับเสียงดนตรีค่อนข้างเร็วมากครับ
ครับ
ก็เลยแบบมีเขาจะรู้ตัวตนของเขาเร็วมากครับเขาบางเด็กบางคนแบบ
อืม
หนูอยากเป็นดีเจเลยอะไรเงี้ยตั้งแต่หกขวบเจ็ดขวบเลยครับ
อืม
อ๋อเข้าใจ
คุณพ่อคุณแม่ก็จะสนับสนุนให้มาเรียน
เป็นเป็นดีเจต้องมี
ครับ
character ของตัวเองให้โดดเด่นขึ้นมาเพื่อเป็นที่จดจำไหมเอ่ย
อืม
ก็ควรต้องมีครับควรต้องมี
อืม
ก็ต้องเป็นเราเราก็จะต้องบ่งบอกด้วยว่าเราเป็นแบบเออเป็นกลุ่มไหนแนวไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
อาชีพดีเจก็มีมีเยอะเนาะคนที่เป็นดีเจก็หลายคนเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการทำ
ค่ะ
present ตัวเองให้มีความโดดเด่นเนี่ย ก็จะเป็นที่จดจำได้ง่ายครับ
อืมหา character หาหาจุดเด่นของตัวเองให้ได้สไตล์อะไรอย่างงี้อย่าง
ใช่ครับ
เบอร์
งี้อย่างงี้เออขอโทษนะคะอยากรู้ว่าสไตล์พี่เปอร์อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าแบบถ้าให้พูดถึงสไตล์ของตัวเองอะคือการการ
อ่า
scratch หรือว่าการแบบเอ่อทำผลงานออกมาแบบไหน
อ่าอ่าเป็นเป็นเป็น
เรียบร้อยของผมจะเน้นแบบว่ากลุ่มวัยทำงานฮะ
อ๋อ เป็นกลุ่มวัยทำงาน
เป็นสไตล์แบบว่าถ้าเกิดแบบว่ามองหา
อื ม
ค่ะ
มองหาแบบเอ่อเพลงแนวสากลเพลงแนวแบบยุคแบบ eighty เก้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับของผมจะเน้นแบบว่ากลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะก็จะมาทางนี้ฮะ
ที่ที่แฟนเขาถามเนี่ยก็
เพราะว่าถ้าให้ผมไปเปิดแบบว่าเต้นเต้นมากๆก็อาจจะไม่ไหวแล้ว
อ๋อไม่ชอบอย่างไงที่ที่เมื่อกี้แฟน
อืม
ครับ
เขาถามเนี่ยมันมีสไตล์ที่เรียกตัวเปอร์ไหมว่าเปอร์เป็นดีเจสไตล์อะไร
เขาเรียกว่าเป็นดีเจสาย mixing ครับ
สาย mixing อ๋อ
คือดีเจจะมีสองแบบครับ
ของเราก็สาย
ค่ะ
มีสาย scratching
มิกเซอร์นะชน
อ่ามันมันมีสองแบบคือหนึ่งคือหนึ่งคือหนึ่งคือ
<chuckles> มีสองแบบ
scratching ครับ scratching ก็คือที่ที่ scratch แผ่นที่เราเคยเห็นนะครับอันนั้นเนี่ยจะเป็นแบบเน้นเน้น
ค่ะ อา
scratch แผ่นเพื่อสร้างจังหวะ
ครับ
อะไรต่างๆนะครับส่วนของผมเนี่ยจะเป็นสาย mixing mixing ก็คือการเอาเพลงเอาเพลงมาผสมกันมาร้อยเรียงกันครับ
อืม
อืม
เขาเรียกว่าดีเจสาย
ค่ะ
mixing ครับ
อ่ะเปอร์ครับเอ่อผมให้เวลาสองนาทีครับเปอร์ถ้าผมกับแฟร์สนใจหรือใครสนใจจะไปเรียนกับอาจารย์เปอร์นะครับ
ครับ
อืม
ติดต่อได้ที่ไลน์ชื่ออะไรเอ่ยบอกมาช้าๆชัดๆนะครับ
ครับ
อ๋อจริงๆก็อยากจะให้ไปติดต่อทางพวกเพจต่างๆของผมดีกว่า
โอเค
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น
งั้น
TikTok Facebook หรืออะไรใช้ชื่อว่าเรียนดีเจกับพี่เปอร์ครับ
อีกทีอีกที
เรียนดีเจ
ช้าๆสิ
เรียนดีเจกับพี่เปอร์พิมพ์แค่นี้เลยครับ search
อาภาษาไทย
ภาษา
นี้เลย
ภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทยเลยครับภาษาไทยเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube Channel มีหมดเลยครับ
เรียนดีเจกับพี่เปอร์ อ่าวันไหนวันไหนมีนักเรียนสาวๆสวยๆเนี่ยเดี๋ยวผมให้ให้แฟร์ไปนั่งมองหน้าเปอร์แล้วผมไปนั่งมองลูกศิษย์นะ
ครับ เออ ง่ายๆ
<laughs> ได้ครับจริงๆพี่เกียงหรือว่าเอ่อน้องแฟร์อยากจะเรียนเนี่ยยินดีเลยนะฮะ
ทำไมเราไม่กะแบบว่าเออ ไปเรียนบ้างล่ะค่ะ เออ ไว้เดี๋ยวไปเรียนบ้างดีกว่า
จ้ะ
เนาะเนาะเนาะโอ้วันนี้ขอบคุณพี่เปอร์มากเลยค่ะให้ความรู้เรื่องนี้ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยจริงๆ
อ่ะ อ่า เดี๋ยวเจอกันสิบเอ็ดโมงนะเปอร์นะ
เออ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะพี่เปอร์สวัสดีค
ขอบคุณมากครับอาจารย์เปอร์ครับขอบคุณมากคร
ครับครับสวัสัดี
บ
่ะ
อ
เอื อนี่เป็นไงล่ะ
ม
อีกโลกหนึ่งของกีฬา
เออ ฉันบอกให้แล้วเหมาะกับเธอ
หรอเนี่ยวันนี้หนูแต่งตัวมาดูแบบแบบ
เหมาะ ไม่ไม่ เธอเหมาะเป็นพวก scratch แผ่นจริง
ได้ปะได้ปะถ้าทรงดูได้อะ
ๆนะได้มาได้มาได้มานะอ่า
เออ หนูจะเป็น
อ่า
ใช่ไหม
มันซนๆไงเหมาะกับมัน
หนูมี character เป็นแนวหมอลำซิ่ง
อ๋อกูขอใบแล้วกัน <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเขาไปเมื่อไหร่แล้วจะไปเต้นให้
เออทำไมเรา อ๋อแล้วไปเออเออ
อ่า เต้นแบบ
อันนี้เป็น
ดมดมทินเนอร์ดมทินเนอร์
นี่ <laughs> ยาดมได้ไหมขอดมดมยาดม
สไตล์คาราคาคาราบาวมาแบบ คาราบาว
เออดมยาดมแทนตายแล้วดมทินเนอร์เออ
อ่า อ่า อ่าโอเคเราจะต้อง
ประมาณนี้วันนี้ก็น่าจะได้ความรู้อีกแง่หนึ่งเรื่องของการแบบว่าเป็นดีเจ
อ่า เออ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 
scratch แผ่นหรือว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากที่จะเรียนก็ติดต่อพี่เปอร์ไปได้เลยเรียนเรียนอะไรนะ
อืม ดี
เรียนดี
เรียนดีเจกับพี่เปอร์
เออเรียนดีเจกับพี่เปอร์
เรียนดีเจกับพี่เปอร์คำนี้ภาษาไทยนะ
เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาให้นะคะเอาวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการติดตามมากเลยทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์วันนี้ขออภัยถ้าเกิดว่าไม่ได้เก็บคอมเมนต์ครบนะ
โอเคโอเค
ก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้มาติดตามอ่า Sport Lifestyle สามสี่นะแล้วก็บ้าบอคอกีฬานะครับอ่าวันนี้ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วพวกเราสองคนแล้วก็ทีมงานหมดเวลาแล้วค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สแครชเลยน้องเอ๋ย